สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันอังคารที่ แปด ธันวาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังแกว่งตัวผันผวนนะคะ วันวันศุกร์เนี่ยขึ้นไปไฮ หนึ่งพันแปดสิบแปด แล้วก็ วันจันทร์ก็ลงมานะคะ แต่ในช่วงนี้ก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญได้นะคะ เปิดตลาดวันนี้ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะคะ ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นได้นะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าลงไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด แล้วก็ใกล้ๆ หนึ่งพันหกสิบแปด นะคะ ยืนได้ไม่หลุด ก็มีการปรับขึ้นมานะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็มองว่าจะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบห้า โดยมีปัจจัยกดดันจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็การคาดว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้า ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศของจีนที่ประกาศในวันนี้นะคะ ก็มีการเกินดุลการค้าที่ห้า ที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายน มีการเกินดุลการค้าที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ลดลงจาก หกจุดหนึ่งหกสี่ หมื่นล้านในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุด โดยการส่งออกของจีนก็ลดลง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ซึ่งการอ่อนแอทางการค้าก็ทำให้คาดว่าจีนจะมีมาตรการกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศนะคะ มากขึ้น ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้นะคะ ของสหรัฐก็จะมีช่วง หกโมงก็มีดัชนีธุรกิจขนาดเล็กเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ช่วงสี่ทุ่มจำนวนตำแหน่งงานนอกภาคเกษตรเดือนตุลาคม แล้วก็การสำรวจความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ เดือนธันวาคมนะคะ สำหรับภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการแกว่งตัวผันผวนนะคะ ดีดขึ้นไปแรงแล้วก็ปรับตัวลงมา แต่ช่วงนี้ก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญได้อยู่นะคะ มองแนวทิศทางช่วงระยะสั้นๆนี้ยังไม่ชัดเจน ก็มองว่าน่าจะแกว่งในกรอบนี้นะคะ แนวรับที่ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด แนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบห้า นะคะ ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ